หันลำโพงมาด้วยหน่อยลำโพง
ไปถ่ายใกล้ๆไปไปถ่ายใกล้ๆเด็กน้อยสองคนไป
เดี๋ยวที่ยังไง
นะครับ ขอบคุณนะครับนางรำขอบคุณหัวหน้าผู้ฝึกสอน นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศงาน
ครับขออนุญาตนะครับให้ขออนุญาตนิดนึง
ทอดกฐินที่วัดนะครับ
นะครับรายชื่อผู้ที่จองผ้าไตรสมทบเอาไว้ นะครับกับทางอำเภอนะครับมีคุณ
ว่าน้ำเล่าเนี่ย
ยุพา นะครับจันทวง และก็วิยดานะครับอุทร รกรรมนะครับเชิญนะครับพี่พัฒน์ นะครับ